สวัสดีครับเดี๋ยวนะช่องคุณพ่อการ์ดไฟคังนะครับ เย่บาทีออนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตของคอมมอนเข้ามานะครับ ซึ่ง อะไรบาทีออนเนี่ยคุณพ่อบอกเลยว่าคุณพ่อเป็นสายเฝ้าบ้านอย่างแท้ true เพราะฉะนั้นคอมมอนพ่อใส่สีเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมี หลาย ๆ ใบถูกปรับเปลี่ยนเพิ่มขึ้นลดลง แล้วก็หลาย ๆ ใบจากโครงเก่าโครง ซี พี ที่คุณพ่อคิดเล่นไปเล่นมาละ ไม่ถูกใจนะก็เลยมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนั่นเองนะครับ กับบาทีออนในตอนนี้นั่นเองเนาะก็ เหมือนเดิมไล่ๆก็ใช้เป็นไล่ๆไล่ๆเดิมนะครับ ก็ใส่ตัวเริ่มเป็น base อ่าแล้วเป็นหลังได้จั่ว ใส่เป็นฟอลนะครับไอใส่เป็นฟอร์สนะครับฟอร์สก็เมื่อถูก ลุกเลยทับ เปิด top deck ไอแสดงเกรดสามบนมือสองใบ เปิด top deck call ลงช่อง rear แล้วก็ลุกเมื่อถูกบาทีออนไล่ทับ แสดงเกรดสามบนมือสามใบแล้วก็จั่วหนึ่งเนาะ แล้วก็บาทีออนเกรดสามเนาะก็ continue Vanguard เกรดสามทั้งหมดบวกพลัง สองพัน แล้วก็ auto Vanguard once per turn เมื่อเจอเมื่อได้เช็ค เมื่อจบการต่อสู้ที่ได้เช็คเจอเกรดสามทิ้งมือหนึ่งใบลุก rear หนึ่งตัว แล้วก็ตัวที่ลุกขึ้นมาบวกหนึ่งหมื่นนั่นเองนะฮะ ก็เป็น ride line เดิมของบาทีออนเนาะ แล้วก็แน่นอนนะครับ ใส่เป็นบาทีออนไพร์มสี่ใบนะฮะ เหมือนเดิมเลยก็เก่ง ยังไงก็เก่งอยู่ดีเนาะหนึ่งหมื่นสามพันเกรดสี่มี triple drive continue Vanguard unit ทั้งหมด ของเราในแถวหน้าจะบวกพลัง สองพัน ก็ อีก skill หนึ่ง auto Vanguard once per turn เมื่อจบการต่อสู้ที่ได้เช็คเจอเกรดสามหรือสูงกว่านำการ์ดที่ติดชื่อบาทีออนจากมือหรือจาก soul หนึ่งใบลง drop zone แล้วก็ลุก rear guard เกรดสามทั้งหมดของเรา แล้วก็อยู่ที่ลุกมาบวกตัวละหมื่นด้วยก็ทำให้ เพราะเหตุผลนี้ในหลาย ๆ ตาคุณพ่อเกลือ เพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยใส่บาทีออน ใน main deck เพิ่มไปอีกใบหนึ่งเท่ากับว่าคุณพ่อใส่บาทีออนใน main deck เพิ่มอีกใบหนึ่งเป็นสองใบ ride line เพิ่มอีกใบหนึ่งเป็นสามละสามใบเลยนั่นเอง ก็ใส่เป็นบาทีออนไว้อีกสองใบนะฮะ อย่างที่คุณพ่อบอกคุณพ่อเป็นสายเฝ้าอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนเพราะฉะนั้นคุณพ่อใส่ไอเนี่ย เต็มสี่จะลดลงเหลือสามใบก็ได้ แต่ว่า อย่างที่บอกนะคุณพ่อบัดดี้ไฟก็คือเล่น dragon สายโล่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสายป้องกันของคุณพ่อนั่นเองก็จะเป็น ใส่เจ้านี่สี่ใบนะครับ เป็น common เนาะมังกรสวรรค์พิทักษ์ Embrace Dragon หนึ่งหมื่นสองพัน มี persona อะไรที่ไม่ได้ใช้ Continue เอ้ย auto เมื่อเข้าช่อง guardian ถ้า เลือก unit เกรดสองหรือสูงกว่าที่กำลังถูกโจมตีหนึ่งใบบวกพลังหนึ่งหมื่น แต่ถ้า unit ที่ถูกเลือกเป็นเกรดสี่บวกสองหมื่นแทนนั่นก็เป็นตัวการ์ดสองหมื่นได้และแถมเป็นเกรดสามมา ป้องกันได้ด้วยนั่นเองนะครับ ใส่เต็มสี่เลยเนาะ แล้วก็แน่นอนใส่เป็นออเดนสี่ใบเหมือนเดิมนะครับ ก็ลงช่อง rear counter blast สอง soul blast หนึ่ง call การ์ดหนึ่งใบลงช่อง rear ถ้าการ์ดที่ call เป็นเกรดสาม ได้จั่วสอง แล้วก็เมื่อมันโจมตี บวกพลังห้าพัน stack ถ้าลุกขึ้นมาโจมตีก็บวกอีกห้าพันนะฮะ ใส่เป็น อ่า สปาลาเลีย สองใบ ซึ่งจะเพิ่มเป็นสามใบก็ได้ก็ไปลดมังกรออก แต่ว่าคุณพ่อคิดว่าอันนี้สองใบกำลังสวยนะฮะ ก็ auto Vanguard เอ้ย rear guard แถวหน้า เมื่อมันถูก stand จากความสามารถ soul blast สองจั่วหนึ่ง แล้วก็ continue rear guard แถวหลัง unit ที่บนอยู่บนหัวมันจะบวกพลัง ห้าพัน นั่นเองก็ บางตา boost ไม่ได้ ไอ้นี่มันยังแจกพลังให้เพื่อนบนหัวได้นั่นเอง ใส่เป็น อ่ารากูเอลสองใบนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน มีเพอร์ไลท์ที่ไม่ได้ใช้ auto rear guard เมื่อมันโจมตี counter blast สอง rest rear guard ของเรากี่ใบก็ได้ ในการต่อสู้นั้น ตัวนี้จะทำการได้เช็คและบวกพลัง ห้าพันจนจบการต่อสู้ แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้นั้น ถ้าเรา rest สามใบหรือน้อยกว่า อ่า ทิ้งมือสามใบ แต่ถ้าเรา rest หนึ่งใบหรือน้อยกว่าทิ้งมือห้าใบแทน เพราะฉะนั้นถ้าเรา rest สี่ใบเราก็ไม่ต้องทิ้งมือนั่นเองนะฮะ อ่า เป็นตัว ช่วยตีฉุกเฉินได้นั่นเองได้เช็คฉุกเฉินได้ก็สามารถที่จะให้ไอเนี่ยตีก่อน แล้วก็ counter blast สอง rest สี่ ตีเสร็จ ทิ้งจะจะเฮกเจอเกรดสามก็แบนเป็นพามทิ้งทิ้งมือ ทิ้งพาทิออนหนึ่งตัว อ่ะทิ้งไอ้นี่ rest สี่เพราะฉะนั้นไม่ต้องทิ้งก็ทิ้งจาก skill ของบาทิออนพามก็ลุก เกรดสามทั้งสนาม มันก็อาจจะไม่ดูไม่คุ้ม แต่ก็มันก็ใช้ได้นะ ไม่ถึงกับแย่มากก็ได้มือเพิ่มมาสองใบ หรือ basic เลยก็คือไอ้นี่ตีข้างนี้ตีต่อ rest สามตัว rest สามตัวไอ้นี่ก็ทิ้งมือสามใบ แล้วก็ อ่าได้เช็คได้เช็คเสร็จแล้วทิ้งมือสามใบ van ตีเช็คเจอเกรดสามหรือสูงกว่าทิ้งบาทิออน ลุกทั้งสนาม ถ้ามีไดอยู่ก็สามารถเอาไอ้นี้ถ้ามีบาสอยู่อีกสองบาสก็สามารถให้ข้างนี้ตีตีตีข้างนี้แต่ก็ข้างนี้ตีต่อเลขสามใบ แล้วก็ทิ้งมืออีกสามใบได้ก็และอยู่แล้วโอกาสเนาะ มีโอกาสใช้แพงๆได้ค่อนข้างเยอะกับ ลากูเลสนะฮะ ใส่น้องพ่นไฟไว้สองใบเนาะก็ Active rear guard ถ้าเรามีเกรดสามในสนามสามใบหรือมากกว่า soul blast สอง เกรดสามทั้งหมดที่มันเห็นจะ boost ได้นะฮะ ต้องอยู่ในสนามเนาะลงมาที่หลังไม่นับนะครับ ใส่ รับลูกสี่ใบ ก็ยัด soul จิ้มเพื่อนหนึ่งตัวบวกหมื่นทำให้มันเพิ่ม soul ได้เอามาเล่นกับคนนี้ได้ เอามาเล่นกับ อ่าจริงๆก็เอาตัวไหนก็เอามาเล่นกับไอ้นี่ เอามาเล่นกับไอ้นี่ได้นะ โอเค แล้วก็ทำให้ buff พลังให้เพื่อนพลังแรงๆไปด้วย แล้วก็ deck นี้คุณพ่อใส่ออเดอร์เหลือแค่สองใบนะครับก็ใส่ออเดอร์เกรดสาม boost ได้ใบหนึ่งกับออเดอร์ อ่า กลยุทธ์หนึ่งใบเนาะก็ไอ้นี่ก็ จิ้มเพื่อน จิ้มพลังห้าพันจั่วหนึ่งแล้วก็ บวกไดไอ้นี่ก็จะเป็น ทิ้งมือหนึ่งใบ เกรดสามทั้งหมดจะ boost ได้ใน turn เนาะ อ่าแล้วก็ใส่เป็น พี จี มีมือหนึ่งใบต่ำกว่ามันต้องทิ้งสี่ใบเหมือนเดิมนะครับ trigger มันก็ใส่เหมือน trigger เซตเดิมโครงเดิมแล้วใส่เป็น front มี skill สามใบ cri ธรรมดาสาม cri ยัสโซเอ้ย cri ธรรมดาสี่ cri ยัสโซสี่เนาะแล้วก็ heal สี่แล้วก็ over หนึ่งไม่ได้ใส่ดออีกแล้วนะเพราะฉะนั้น ก็อย่างที่บอกนะ จะใส่ดอก็ได้ก็ไปลด front เอาหรือไปลด cri เอานั่นเองนะครับเพราะอะไรถึงไม่ใส่เพราะว่า จั่วมาอ่ะโอเคตอนนี้มันจั่วมามันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ของดีเพิ่มขึ้นมาบ้างแล้วแต่ว่า คุณพ่อยังเชื่อมั่นถือมั่นในบาทิออนคีแปดอยู่นะ เอาพลังเข้าสู้อย่างเดียวเนาะ ก็วิธีเล่นของมันก็คือเหมือนเดิมเนาะ ride แปะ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 ขึ้นสาม ก็ตอนนี้ขึ้นสามก็จะดีหน่อยตรงที่เราสามารถมีมือ เอาไอ้นี่มาช่วยการ์ดได้ตั้งแต่เกรดสองแล้วเอามาช่วยการ์ดหมื่นแบบบางทีโดนสองคีอย่างเงี้ย ขอหมื่นเดียวแต่สองคีอ่ะบางทีมันก็สมควรที่จะให้ใช่ไหมมันคุ้ม ไม่งั้นโดนสองคีหรือบางบางทีอาจจะยืนสองคีสอง dam อาจจะอยากได้สอง dam ก็ปล่อยไปก็ได้แล้วก็เหมือนเดิมน้องก็เล่นเป็น เหมือนเดิมท่าเดิมเซตเดิมๆเหมือนเดิมๆอ่ะก็ลงไปที่นี่ก็ได้ อ๋อจริงๆจะใส่เป็นฟอร์ซัสมาก็ได้นะเพราะเพิ่มมานั่นเองนะฮะแต่คุณพ่อไม่ได้ใส่ก็ไปลดรับลูกลงสบายหนึ่งแล้วก็ไปลด อ่ามังกรมังกรกาดสบายหนึ่งก็ใส่เป็นฟอร์ซัสมาสักสองใบได้ถ้าอยากจะช่วยหงาย dam นั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้คุณพ่อคือว่าไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่แหละก็แค่เนี้ยตีตีแล้วก็ เป็นบาทิออน ride เกรดสี่เลย ride เกรดสี่ได้กับ ride เกรดสี่เลยนะไม่ต้อง persona ride นะ ride เกรดสี่ค่อนข้างคุ้มกว่าในในหลายๆครั้งที่เล่น แล้วก็คราวนี้ คุณก็ต้องถ้าจะลงมังกรนี่คุณก็ต้องมีอ่ะเกรดสามสามใบแล้วจะเป็นอย่างนี้แล้วค่อยกดไม่ได้แล้วมันต้องสามใบก็หนึ่งสองสาม แล้วก็ที่เหลือก็เล่นไอเนี่ยดีตรงที่สามารถเอามา ฉุกเฉินก็เอามาช่วย boost ช่วยตีได้เลย นั่นเองก็จะเล่นอยู่เท่านี้ สบายๆ นั่นเองเนาะ ก็ ลูกเล่นมันก็จะเหมือนเดิมเพราะมันเป็นแค่อัปเดต deck นะฮะก็น่าจะ ไม่มีอะไร แปลกเท่าไหร่เพราะว่า มันก็คือบาทิออนที่ไลซิ่ง combo เป็นการ แห่ตี เอาเกรดสามไล่หวดเขา ซึ่งเพิ่มการป้องกันที่ค่อนข้างแจ่มที่สุดในตอนนี้มานั่นเองนะฮะก็ ประมาณนี้มาอัปเดตเร็วๆให้รับชมกันนะครับกับบาทิออนในตอนนี้เนาะก็ น่าจะไม่งงน่าจะเข้าใจกันนั่นเองนะครับวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่เนาะวันนี้สวัสดีครับ